Về trên này, nó, đây, nôn cho phụ gọi cho phụ đây Uống vào gần Về giờ nhảy qua Uống nhảy ướm qua Bây giờ Phần bệnh ở bác cháu nông là Hả này phần Bà cháu nay phần quê gặp cháu sao Ừ Hồi bộn hay bệnh Hay dùng căn Ừ Hay căn ừ, ừ Hay nó Ừ, ừ. căn lại đi Sút sút lại Được. Ừ À cầm nọc Dùng căn đi suốt sút lại หาอยู่หากินซอยกันเนาะมันจังบัวพีเทียงกันไอ้กับบุมียังมาฝากเด้ย,ดยได้นมซองแพกมาฝากอันนี้บันได้จะกินได้ซื้อมาให้คนน้อยได้กินนี่นะก็เฮ็ดนี่แล้วนะจังห้คนน้อยกินได้เอา้อา <laughs> พี่น้องเอ๋ยซึ่งเปิดผ้ามามือ่อกี้มาอยู่บ้านอา่าน้องแต่น้องตุ๊กเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนเาะอ่มามาเมื่อกี้เห็นครบเลยเนาะพี่น้องเนาะน้องตุ๊กก็อยู่อยู่นาะพี่น้องมาเมือ่อกี้ พริวา่ามันเป้นกาไบริกากเรานะพี่น้องเนกกื้อเลยนี่แหละแะบบเวียนเขามาหาหนองตุกเพิ่นบางก่อนนะแต่พาหนองตุกเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง cái khăn xe xe ô dù bài đi đường tốt Tại thấy nè Vô nè cái đáy Lưu bò ai thải bò เอนะอินขอเขาเช้ากับยังมันนี่แบบสีนมูไปเอแบบีนมูคือแปดแม่มาเมื่นี้ง่ายไปนอนฟุ่บอลอือง่ายไปจากมือลวนะง่ายื้่คืนนีอ่ออมามือนี้คือขบอยู่ขบบัดคือคนบ่มือนี้ปู่อาจาบุมันจะไปเห็นเรียกว่ามือนี่ ไปไปมีคนขับมาแล้วมั <to fucking figure out wild> really ้งน <to> ี่ยังบ <nive> ุมีมีแต่อันนี้ขับมาเป็นยังไงไปนอนจูบกอดจุพีจะได้อุ่นกว่ากันเด็อะใหญ่อุ่นกว่าเด็กใหญ่อุ่นกว่าเนี่ยอันนี้กับบุมียังมาฝากเด้อได้นมซองแพ็กมาฝากอันนี้ไม่ได้จะกินนะ คือมาให้คนน้อยได้กินนี่นะใจเห็ดนะจังให้คนน้อยกินได้เอาฮะแม่แม่กินก่อน,น,อนบ่ลูกกินตำลังนเนาะแม่กินก่อนลูกกินตำลังอันนั้นเจ้าเขาบอกเก็บเขาไว้อันในห่มมันบดเสียบ่าตาอะไรซบบนี้เสียบอาไปากอยู่พงคุอือเอาข้าวอาัปากไว้นี่ก็ได้นี่ มันจังบอเสียมตากแดดโอ้หิวได้บ่หิวนักแท้นะ่อยผักกระเทียมปลาแดกอ่านเจ้าก็อ่านเป็นบอ,เ,อนเห๊ะน้ำปลาต้มซุกปรุงรสเจ้าเฮียนเจ้าปอดอะไรนะจเจ้าเฮียนบ่เจ้า,จาปอดอะไรนะ กระป่ากระสาอืมแต่ก็อ่านได้เขียนเป็นนะวะบางตัวบางตัวก็เป็นเขียนชื่อตัวเองเป็นบ่ฮะคันดังอลิรหมอหนิฮันดังอะไรเขียนชื่อตัวเองบ่เป็นว้าวเขียนชื่อตัวเองบ่เป็นตุกมันมีตัวยังไงซะเนี่ย มีตัวโตเฮ็ดหนไปโรงเรียนมีแต่ขาดไปจ้าแกงโมเป็นนะขาดมาเอาน้องขาดมาเอาน้องขาดมาเอาน้องติ๊กนะน้องมิกน้องมิกและเอาเลยน้องติ๊กด้พ่อจะเอาใหญ่เลยป๊อใหญ่เลยป๊อปขาดมาเอาน,อนะน้องมิกมก็เลยออกซ้ำไม่เหนบ่อปโม่นเขียนโมเป็นเองไปจ้า เป็นเป็นมรดกินบ่อหนิประเด็จมาทำอะไก็คือว่ายังคือเก่องหรือว่าโดนโดนกินเถื่อบ่อพอพันชื่อมาให้เป็นเป็นแพ็กเนาะแพกหนึงมมีสิบสองขวดเงินไปอยู่น้ำกันกินข้าวน้ำกันบ่อปลาอยู่น้ำกันหรือว่าคนละพา มากินเท้ากินกเคืนนี่อทังอ้งไงมาซื้อมาให้เป็นได้อายพันมำาเลยคือว่าเห็นฮุบก็อยู่กูบดไงพันไปอยู่คูบบอ่นะันดัง,งอะไรไก่บ่มีคนในพี่น้องนี่นะนี่ <c oughs> cái kho nó, này, bên phần bệnh ở đây phần bà ở trong này thằng huynh phun bẻng với Phải non này, thằng huynh này phun ba, thằng này phần nói gặp chào cha, phun, bôi hay dùng cám, ừ, ừ. ừ. à, hay dùng cám, hay ở với nó, um, lại đi suốt chút lại à, ở ngoài dùng cám đi suốt chút lại hai hay hai hay ăn nó. มันจังบ่ผิดเทียงกันอ่าแม่แล้วพปนเห็ดปนเห็ดถึกแล้วมันจังบอเจ้าหน่อยเพระาะว่าแบ่งให้คนนั้นคนนี้มาได้มันเสียใจได้เนาะอยู่ด้วยกัน,นจบปัญหาสบายานาวอยูบาบา่บระมาณจ้าแบ่งเนี่ไหนเห็นมาคนเดียวเห็นมาคนเดียวเจ้าอ้ายมาจากมือแล้วมาถึงกลุ่มเป็น,นทิดเนาะ หยุดเกี Food, ่ยวเข่ามาอนีเนี่ฝนตกเลยหยุดเกี่ยวเข่าตกบ้านเดียวกันแต่ว่าไอ้ค้าเกี่ยวเข่าได้คนดูพะว่าเกี่ยวผมจะฝนตกห้ามด้เพราะว่าโตที่ไอ้พันกูยังลายอยู่เลยว่ากูตัวนี้แล้วสกอนแต่งเกี่ยวอีกจะไปซอยบ่อ เป็นหรือเ hmm, ่กระถาเป็นเมนเคยเคยเกี่ยวอยเกี่ยวยูออเป็นไดทั้งงโทมาินนวณสมัปัจจุบันนี่เป็นหุ่จักแล้วบอเจ้าอันมีน้องห่อเจ้าโทรบอกคนบอกอโทรบอกว่ไจังได้นะโทรบอกไอ้เต้ ขายดินอยู่บ้านดอกแงวอืมเธอบอกว่ามีน้องหรอือเปล่าอืมเพื่อนาผัวเจะจะเอาผัวเพื่อนกระหูตี้เลยโอ้เนาะอืมเพื่อนกบระตวานวยังเนาะอืออืมอือออกแล้วก็ผักนะปลูกมือน,น่อยน,นะปลูกก่อนก่อนตอนที่ไอมาเห็นจะปลูกขวบใส่ใส่สุ่มไว้นะ เอาบัวม <c ười> <ừ> ียมาเกิดทักนั่งเกิดเต็มอยู่นะเอาสูงผ่านคางไลยล่ะบัวตัวบนเกิดอยู่นอกพขได้เกิดอยู่นอกเกิดเลยเนี่ยไปตักบัวไก่บักินบ่แต่วาเอาสูมโป๊กไว้น่ะน้องบักอ่ะพวกเนี่คือหนึ่งกับมือหนึ่งเกิดละเกิดเรา คืนหนึ่งกับมื่อหนึ่งคืนหนึ่งกับมื่อหนึ่งเราเกิดบ่ปลูกพักยังไงผักกาดผักกาดผักกาดต้นบอไม่ผักกาดใหญ่กาดใหญ่ธรรมดานี่ต้นเลยผักกาดตดนม่นเลี้ยงต้เนาะอ๋อผักกาดยังชาวบ้านจะเอิญผักกาดยังใส่ผักกาดอันคืนๆนะผักกาดตดคือการอ่าอ่าผักกาด ประกาศประกาศต้นแล้วมันคืนพัวเจ้าพอดีไปใช่พไปตีไก่บ่อืมบ่ด้ไปอืพอาืดเห็ันเห็นอะไรนะบดอมพักนี่ออไพอันซื้อต้นไหม่มาให้ปลูกอีกแล้นี่นะ เนีอออันนี้อะไรปลูกกระโดดแล้วบ่ไงปลูกกระโดดไปได้ดอกไอมาเมื่อไหร่ขึ้นอยังบัดเห็นไดนประมาณสองมื่อคือหมากเลยค่ะบ่เป็นหมากวะแต่ซื้อมาพูนอ่ะโอ้เฮ้ยได้กินไว้แท้หนีเนี่ยปลูกละหมากโลมันดีแล้วนี่นี่ยม่ต้องถ่ายยังมากมายได้กินเลยไม่กินเลย มากยังมากอะไรนะเมาหมกเมาเจ้าอันยามตาบงอยู่เปหลักผิดมาหลายปจักนี่ต้องใย้นี่นะามาแก่กันจำเป็นแล้วเนาะอโอ้ยอเาซก็ได้ใหม่ใคซื้อให้ตัวนบ้านนี้อเงซื้อเองเรื่องสาโทรศัพท์ได้นี่ทรัได้บลรุนนี่นะบันได้บนฉากเมือนอือ ซากเองซื้อเองมาผิดซากเองกองนอันฉากเองแะไรเนาะกันโดนขาหาน้องตุกผันเธอหนึ่งบอกเอ็นขามาน้องผันจนอยากลืมเน,ะนาะเพื่อจะได้ขามาเธอหนึ่งอเอาไวา้ไม่ได้ขามาตกมือให้มากขามาตกมือ จะจือบ่ให้มาสองมือผ่บ่เมนามเมจอกทางหลังบ่บ่แซนคนที่พาเจ้าไปกวดบังน้อง่นไดวันนี้มึงเขามาบ่วันี่นผัมืก่อนเขามาทุกมื้อบ่บดก็มาเขามาบาบดพ่อพนเสียด หาอยากเด้มันก็เลิกยังบ่มีก็จิตกระจายสิถ่ายคลิปเด้มันยังเอ่อเสียใจอยู่อืมสมมุติอ้ายบ่ได้เข้ามาเจ้ากะจื่อบ่ว่าอ้ายบ่เข้ามาจื่อบ่อืมจื่ออยู่เนาะอืมเพิ่นทักก็บ่ถืกอ้ายบ่เพิ่นทักเพิ่นบ่จักนี่เอ้ยพอมาแต่นึงว่ะจักมื้อวะเพิ่น มือมหาหกมือเองมาตั้งแต่มือเลยวะเจ้าหอดอิตยหรือเจ้าเนาะช่วงก่อนๆไอ้ก็มาตั้งแต่มือเจ้าไปกวดน้องเบิ้งไอ้กับมันมาเลยก็หักกันมามือไะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งอาจจะมาเสหนึ่งเป็นคนที่บอกบอกมาหลายก็ได้มาข้มือก็จะให้บอกเน้นว่ามาข้มือมาข้มือแท้ปะวอ สิไปใช้จาเมื่อกี้นี่เดี๋ยวนายมาก็าว่าอย่างนี้เลยสิเมื่อนั่งอยู่พุ่นบ่เงินพงอย่างเจดีเห็นว่ามานั่งอยู่บนเก่านี่บ่มานอนหลินอย่างนี้ส่นกับบัวนกเอากับมาลินมาพักผ่อนมาเย็นนอนอย่นี่มานอนเว้นอยู่นี่เนาะนทำเลเขาก็กลับเมือ่นอนอ,นอนอยู่พุ่นมันกับผมเป็นอย่างนั้นส่นกับไรไม่ความว่าเออทีไปอยู่พุ่นแล้วบ่อยมาเทียบบ่อนี่มันกับอะไ้ขนาดนั้นดอก มีอยากเห็นนะกับประเทศเย็นเย็นเย็นเยนเยนหนาวมดแล้วนี่นะลำพัดอ่าอ่าโอ้ยไอมาบรเียไอจีเซบมาบอกก่อนก่อนไอหักเงินอ้อยให้เจ้าก็แคงกินตเงนออยนี่นี่ะแช็บอยู่บ่ให้แช่บกับดอไม้ <laughs> น้อยเช็บกว่าบ่มันอ่อนด่น้อยห้าง่ายพรอมเนาะอย่างลงมาในนี่วรนพ2งเห็นแล้วน้อยง่ายเกินไปอยู่ข้างในก็มีอ่บ่อยู่ข้างในเนี่ยมีมีอยู่ลกตุก แคลอดลูกจะไปคลอดใช่ยูขึอนหย่าบ่หรือจะคลอดที่นี่คลอดห้องนอเงินทำไมยูไม่ยูไพ่ขึ้นหย่าบออยู่นี่คือผมไปอยู่เขึ้นหย่าให้ออกแต่ไพ่อะไจังมาอยู่นี่เปิดลายคนแล้วเียดค้นเพื่อนเพื่อเนเก็หลายคนบ่นไพ่อยู่น้ำผึ้นลูกสาวด้วยลูกชายเพื่อนลูกชายเบิดออกมาลูกสาวมีลูกชายเบิดจะค้นลูกเพื่อน <c oughs> คือบบาไล่นี่เป็นไอห,หมูบอหรือว่ายังเราเป็นน้องอีกอันนี้นะน,น้งองน้องคือพอตจาน,นี่เป็นลูกหลายังมีอีกยังมีอีกอีกจากคนยังไงยังไงนะน้อยสุดกงนะนี่น้อยชุดขนมหลา่าเจ้าหันแล้วค้นึง คนหนึงสิบหปีโอ้กับบริโน่ได้ม่กว่าเจ้าิมนะกว่าเยะทำเดียวกันบอเจ้าสิมหานล้วตัวมจากบ่อมาจากขึ้นนน้อยหนึ่งเราสิบหกปีนี่แกว่าอ้หนุ่มทะเลาแน่มึงโดนหาเนี่ย่ได้สิบกนอลองทายมึงดู สามสิบ่หนวดลายนี้หนวดลายแหงบ่อคนบริเทนหนวดเนาะค่ะเกี่ยวขาเกีวนันีสค่สิบสามเอาเสือสามเสือบ่เป็นยังไงจะบ่เสือสิปีแล้วบ่ดีไดีเสือแดง้น ดิชามบ่นนะสากันกับอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นอะ้รหนวดลายแล้ว่าถ่าโลดโอ้ลุบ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 จะถ่าแล้วถ่าแล้วเนาะกับบ่วถ่าหนวดบ่มีบ่อกผัวเจ้าก็มีบ่หนวดบ่มีแสดงว่ายังนุ่มเนาะจากปีแล้วน่ะฮู้จักก็เอาหนุ่ผัวตัวเองนลยอ่าบ่วหูดผัวตัวเองบาดนี่วาวก็ปีเหรอะวาวก็ปีอันนี้ ชิปซ้ำยังไงเหรอโม่ไม่เห็นนะอันนี้ฮะหนวดปลอมไรเนี่ยมาติดเฉอๆไลยนี่นะโอ้แม่โอ้แม <อ presence S 2> ่ชิปส้ำแล้วอือไม,ม่เห็นว่าประมาณเช้าสุดปลายอันนี้บ่อสเห็นหนวดดกแล้วมันเช้าสุดปลายโดกมามืองใหม่ยีแต่งตัวล่อๆแท้หนวดมาเลย สูไปก็บ่แล้วคนบ่มีหนวดเนาะเอ้าจะสูงเั้ยสูงสูงเลยอายุก็ทิ่ชวงนำโดยบเกี่ยวกับดอกเอ้าสูงช่วร์เนีิข้ออายขึ้นอันนี้ก็สูงแล้วอ๋อเกี่ยวอ่ะฮะ้าศิบสามปีอ่ะไม่ได้อยากเท่าได้ว่าบริษีถ้๊าดศิบยชามสิษสิบศิษย์น้ อืม <ítulo> 13พันไปทั้งหน้าสิบสปีไปสิบสามปีใช่โอ้ยทาว่าคคยกินแต่เศ้าแท้น้ำเย็นไท่ไปซื้อใครแต่เศ้าแท้บอกกินกาแฟบ่ได้กินอันซาโนมซาโนมอืมกินกาแฟไม่ได้ลูกเมา chẳng muốn sau lên này nè 10 khi nè hey anh cứ mà <laughs> <laughs>

เจ้าก็เอืดพะลุงบ่พี่หลอกบางนึงพี่ให้หลอกยิ้วล้ซัอบหลอกวิทย์หน่ะ <c oughs> นจอ,อยด้วยมันค้างจะบอกปัดมันทิมปัดมันทิมมันกระเซาข้างแล้วมันก็เลยปากคนเดียววันนี้ป่าคนเดียวเจนตื่น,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 นย้อนได้เลยอืออืม มันคุยแล้วแหละเรื่องเหือนเจ้านะ่ะคุยแล้วเหรอเหรอแล้วคุยแล้วเมื่อคืนเอาคนคุยกลางคืนเลยบ่คนคุยนี่นี่นี่ดูนนคนขับไปคุยอยู่อยู่ในบ้านหนี่จะบ่รู้ว่าคุยนี่เลย,ยเจ้าก็ไปนั่งฟังบ่เล้วเพิ่งมาเหรอไหนไหนมาเสียเจ้าคือไอเห็นเพิ่นถามถามเจ้าเจ้าเจ้า,าจาก,กินหลายเหรอเห็นมาเตียงถามเจ้า บัองกินลายจะซื้อป่ะกินลายจะซื้อว่ะเราตุ้อยู่ปะอันนี้ก็จะกินลาจะซื้อักอันนี้บ่อาตฮน่่อจอยแล้วไปทางใดาหนึ่บ่อจอยทำห้าต่บอจอยไอ้ผมว่ประทำหาไอ้ผมมาเมือผจืดซื้อแทบ่นี้ ทำมาแต่บอบสกับบอจอยบาี้เวลาคนอื่นมาเจ้ากระทำให้บอสค่ะถามถามมันจะถามนะถามไอ้ที่ถามบนคลิปเขาก้อนน่ะว่าเจ้าจะถามมั้อบอสเอาคขึ้นอนคลิปคนเดียวเราก็บอกมาเด้วยนอนขิดอะไรนอนขิดไอ้นี้เลยอือจะให้ไอ้มาจีบบอสให้มาอือคนขาเบียดเนาะคนเกี่ยวเข่า Chào ngân mà thấy thấy à. bàn, khó trang, khó trang. là sen hà là sen ừ. hà, hà Thấy bông hà Vâng là sen